สวัสดีครับช่างแบงค์34ครับช่างแบงค์กล่องซิ่งครับวันนี้มาเจอป้ายแดงอีกคันหนึ่งแล้วนะครับกับ Blue Power 1.9 นะครับน้องมาไกลจากกรุงเทพนะฮะแถวบางกะปินะครับวิ่งมาหาช่างแบงค์เลยนะครับจัดเต็มกับกล่องสีขาวๆนะครับที่ถามถึงกันกับ 1.9 มากันเยอะเลยนะครับ Blue Power 1.9 ต้องจัด DFAST MegaForce กล่องสีขาวนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับโลโก้สีแดงนะครับโลโก้สีแดงนะครับตัวนี้ต่อฟังก์ชันแบบมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับโหมด1โหมด2แบบว่าปิดไม่มีควันเปิดมีควันเดี๋ยวลองปิดก่อนครับน้องน้องลองปิดครับกดปุ๊บ ปิดนะนี่ไม่มีควันนะครับ ดูว่าเป็นยังไงนะครับอ้าวเบิ้ล นะครับอันนี้ท่อเดิมนะฮะป้ายแดงนะครับลงแต่ล้อมาอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเปิดสวิตช์เลยครับเปิดสวิตช์ให้เป็นหน่อย โอเคเดี๋ยวดูควันกันนะครับมีไหมนะครับ ก็ทำไฟฟังก์ชันไว้2โหมดครับอ้าวเบิ้ลครับท่อเดิมครับ โอเคครับผม เสียงไม่ลั่นมากนะครับท่อยังเดิมอยู่นะฮะเดี๋ยวน้องเปลี่ยนท่อใหม่แล้วเดี๋ยวมีเวลาแล้วช่างแบงค์จะไปหาที่บางกะปินะฮะเดี๋ยวไปจูนใหม่ดูซิว่าจะตัดดังลั่นแค่ไหนครับขอบคุณครับ